ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหนุ่มใหญ่ไฟแรงที่ไม่หยุดพัฒนานะคะ แล้วก็พร้อมเดินหน้าขยายธุรกิจของตนเองให้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับคุณพีระวัสนะคะ CEO เครือ RoomQuest Hospitality Management นะคะ ผู้ให้บริการด้านโรงแรมกว่า 75 แห่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ในรูปแบบของที่พักรายวันแล้วก็รายเดือนนะคะ ภายใต้แบรนด์ RoomQuest ที่ล่าสุดถูกรับคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ จากสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทยนะคะ ให้เข้ารับรางวัลในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนการเสริมสร้างประชาคมอาเซียน กับรางวัล ICONBRANDASEAN 2022 เพื่อมอบให้กับองค์กรธุรกิจนักธุรกิจนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีผลงานยอดเยี่ยมแห่งปี มาการันตีความปังของธุรกิจนะคะ RoomQuest Hotel ไปเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง
สวัสดีครับ ผมพีรวัสนะครับ เป็น CEO บริษัท RoomQuest Hotel ครับ RoomQuest Hotel เป็นผู้ให้บริการทางด้านห้องพักรายวันและรายเดือนนะครับ ปัจจุบันให้บริการอยู่กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ทุกจังหวัดหลักในประเทศไทย พร้อมเรากำลังเตรียมตัวเปิดที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ แล้วก็ เมืองฮอกไกโด จังหวัดฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่นครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราพยายามจะพยุงบริษัทให้ไปรอดนะครับ โดยที่ว่าหลาย location ของเราเนี่ยถูกปรับมาเป็น service apartment มาเป็นอพาร์ตเมนต์ เพื่อให้พนักงานของเราและทุกๆคนเนี่ยอยู่รอดได้ก่อนนะครับ ก็คิดว่าเรา ฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงโควิดได้ อย่างพอสมควรนะครับ ช่วง ที่ประเทศเพิ่งเริ่มเปิด โรงแรมเราประมาณ 5 โรงแรมด้วยกันได้ Sha Plus Extra ก็คือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยต้องเข้ามาพักคืนแรกในโรงแรมของเรานะครับ ก็มีที่สุขุมวิท 36 รัชดานะครับ เยาวราช สุขุมวิท 107 นะครับ แล้วก็ ในเชียงใหม่ แต่ว่าทีนี้พอรัฐบาลเปลี่ยนว่าเราสามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมี Test and Go แล้วเนี่ยเราก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ประเทศกำลังเปิด ก็คิดว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ การบริการของโรงแรมเราเนี่ย โรงแรมเราจะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือว่าห้องพักราคาถูกราคาประหยัดประมาณ 500ถึง700 บาทนะครับ อันนี้คือ budget hotel แต่สิ่งที่จะได้รับก็คือความสะดวก ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ สถานที่ซึ่งสะอาด ให้บริการอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้จะราคาจะถูกก็ตาม แต่ว่าเราเน้นความสะอาดฮะ ยิ่งเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยเราเน้นเรื่องความปลอดภัยของโควิดครับกลุ่มลูกค้าตอนนี้นะครับเป็นคนไทยที่เที่ยวในประเทศไทยแล้วส่วนใหญ่ อาจจะเป็นไปอัมพวา ไปเชียงใหม่ ไปภูเก็ต ไปหัวหิน ไปชะอำซึ่งตรงนั้นเราทำเป็นคล้ายๆกับ premium homestay boutique hotel นะครับแต่พอประเทศเริ่มเปิดเนี่ยเราก็เตรียมรับสำหรับ นักท่องเที่ยวต่างประเทศ เราหวังว่าประเทศจีนจะเริ่มเปิด นักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาหรือในอาเซียน แล้วก็ในประเทศยุโรปถ้าเผื่อประเทศเริ่มเปิดนะฮะคิดว่าค่อยๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่า เศรษฐกิจโลกมันก็ยังไม่ฟื้นตัว 100%ก็คิดว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาคงดีกว่าเดิม แต่ก็อาจจะยังไม่เยอะคิดว่าไตรมาสที่ 4 ของปีน่าจะดีขึ้นฮะก็อยากจะให้ คนไทยนะครับช่วยอุดหนุน ด้วยกันคือท่องเที่ยวในประเทศเพื่อสนับสนุนพวกผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ boutique hotel หรือว่าโรงแรมเนี่ยคือเราพยายามฝ่าฟันในช่วงวิกฤตจริงๆ ก็อยากจะให้อุดหนุนกัน ให้เป็นกำลังใจกันนะครับ เรามีเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ www.roomquesthotels.com นะฮะจะมีตัว S แล้วก็ทาง Agoda ทาง booking.com หรือไม่ก็ทาง Facebook ก็คือ RoomQuest Hotel ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ติดต่อสำรองห้องพักหรือว่าสมัครสมาชิกนะคะ RoomQuest Hotel เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ roomquesthotel.com ได้เลยนะคะ